นักเรียนคะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 65 เปิดหรือยัง เปิดแล้ว ข้อที่ 1เขาให้โยงเส้นจับคู่ทศนิยมที่เท่ากันนะคะ ทีนี้ทศนิยมที่เท่ากันคือยังไงอย่างเช่น 1.0 1.0 จะมีค่าเท่ากับ 1.000 ก็แค่เติมอะไรลงท้าย 0 นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ตัวแรกคือ 279.80 เราไปดูสิคะว่าจะตรงกับดาวดวงที่เท่าไหร่
ดวงที่ ไม่มีอ่ะ เออดาวดวงที่ไม่มี
ถ้าไม่เพิ่มศูนย์มันก็แค่ลดศูนย์
ดาว ดวงที่สี่ ดาวดวงที่
ไม่เพิ่มศูนย์ก็ลดศูนย์ก็คือดาวดวงที่
สี่ เจ็
4 นั่นก็คือ
ด แปด
279.8
ดวงที่แปดสีแดง
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ศูนย์อยู่ตรงนี้สมมติอันนี้เป็น100เราตัดได้ไหม มันเท่ากันอย่างนี้เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่าแต่ถ้าเป็น11เท่ากันไหมก็แค่ตัดศูนย์นี้ออกเท่ากันไหม
ไม่เท่า เท่า
ไม่นะคะไม่เท่านะคะต้องเป็นศูนย์ลงท้ายเท่านั้นนะคะศูนย์ท้ายเท่านั้นนะ ลดหรือเพิ่มศูนย์ท้ายเท่านั้นนะโอเคไหม ต่อไปข้อที่ 2ข้อที่ 2ก็คือ 130.97 นักเรียนคิดว่าน่าจะตรงกับดาวดวงที่เท่าไหร่คะ
ดาวดวง
ดาวสุดท้ายดวงสุดท้ายดวงสุดท้าย
ที่ถูกเลย
สุดท้ายเลยคืออะไรคะ
หกค่ะ
130.970 มันเพิ่มอะไรขึ้นมา
ศูนย์
0ข้อที่ 3
สาม
ข้อที่ 3
สาม
141.65 จะเท่ากับอันไหนเอ่ย
สาม
อันที่
สาม
3อันนี้บอกว่า 141.60 แล้ว 5 หายไปไหนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็นอันไหนคะ
ห้า
ต้องเป็นอันที่ 5 คือ 141.650 เพิ่มอะไรขึ้นมา
ศูนย์
0 4 5 6 ให้เวลา 1 นาทีค่ะไปลองทำเอง
โอเคค่ะ ค่ะ
หนูใช้ปากกาแดงทั้งหมดเลยได้ไหมครับครู
น้ำเงินก็ได้ค่ะ
โอเค
พูดแต่หนูเขียนปากกาแดง ไม่เป็นไรหรอก
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้
นะคะทีนี้เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนนะคะก็คือการเปรียบเทียบ
เทียบทศนิยม
ท ศนิยม ทีนี้การ เปรียบเทียบค่ะนักเรียนจำได้ไหมการเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบมีอะไรได้บ้าง มันจะมีเครื่องหมายอยู่3เครื่องหมายที่เราเจอบ่อยๆเลย
น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับ
ถ้ามากกว่าทำยังไงมากกว่า
อันนี้
ไปไหน ปากมาก่อนมากกว่าใช่ไหมปากมาก่อน แต่ถ้าเกิดน้อยกว่าอะไรมาก่อนแหลมเท่ากับก็มีขีดกี่ขีด
สอง
ขีดนะคะเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายที่สองแหลมๆคือเครื่องหมาย
น้อยกว่า
สุดท้ายคือเครื่องหมายเท่า
กับ
จำได้ไหม
จำได้จำได้ค่ะ
ทีนี้ การเปรียบเทียบทศนิยมนะคะก็เป็นการเปรียบเทียบเหมือนจำนวนปกติเลยนะคะทีนี้เราก็มาดู มีจุดกั้นใช่ไหมเราก็ดูหน้าเลขจุดก่อนเพราะหน้าเลขจุดมันคือเลขมาก1กับ1มีค่าเท่ากันไหม
เท่ากัน
1กับ1มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ดูตัวถัดไปก็คือเลข4กับเลข
8
ทีนี้4เป็นยังไงกับ8
น้อยกว่า
น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมเครื่องหมายไหน
น้อยกว่า
คือเครื่องหมายที่1 2หรือ3
2
เราก็เขียนค่ะเครื่องหมายน้อยกว่า
เขียนเลย
เยอะ
เครื่องหมายน้อย
เขียนเลยเขียนเลย
ครับใช้ปากกาสีแดงใช่ไหมครับ
เขียนในตัวอย่าง
สีน้ำเงินตัวอย่าง
ตัวอย่าง
สีแดงสีน้ำเงินสีแดงก็ได้
แดงก็ได้น้ำเงินก็ได้ตัวอย่างไม่ด้วยเลย
เขียวก็ได้ฮะสีเขียวสีเขียวเลย
ถ้าสีส้มมีเอาสีส้มไปเลย
ยิ่งดี
ไม่มีปากกาแดงก็
โอเคครู
ปัดคอไก่ โหดร้ายจริงๆต่อไปนะคะหน้าจุดอย่างที่สองหน้าจุดคือเลขอะไรเหมือนกันเลย
6
6 6เป็นยังไงกับ6
เท่า
เท่ากันดูตัวถัดไปคือเลขอะไรกับเลขอะไร
เลข
0กับ0 0กับ0เป็นยังไงกัน
เท่า
เท่ากันทำยังไงดูตัวถัดไปคือระหว่าง4กับเลข5ต่างกันไหม
ต่าง
4เป็นยังไงกับ5
เป็นเพื่อนกัน
4เป็นเพื่อนกันเพราะว่าทำไมมันอยู่ใกล้กัน
เป็นเพื่อน
เกี่ยวไหมเนี่ย4เป็นยังไงกับ5
น้อยกว่า
เราก็เติมเครื่องหมาย
น้อยกว่า
น้อยกว่า ทำไมมีแต่น้อยกว่าไปเลยอ่ะ
สีเหลืองสีส้ม
ต่อไป ตัวอย่างที่
3
3หน้าจุดหน้าจุดคือเลข15กับ15เป็นยังไงกัน
เ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันไม่ต้องไปดูเลยดูหลังจุดเลยจุดต่อไปค่ะ 0กับ2ต่างกัน0เป็นยังไงกับ2 น้อยกว่าก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่า
น้อยกว่า น้อยกว่า
แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวเราไปดูหนังสือเปิดหนังสือหน้าที่อะไร เก่งมากหน้าที่71เปิดเลย
ไปแล้ว ปาก
หนังสือเรียนหน้าที่71ค่ะ
อ๋อเจ๊
เปิดเลยหนังสือเรียนหน้าที่71ข้อที่1เขียนคำสั่งเลยค่ะ
เขียนแล้ว เขียนแล้ว
เขียนคำสั่ง1เติมเครื่องหมายอะไรคะ
เท่ากับ
เท่ากับ
น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่า
ตัวที่2คือเครื่องหมาย
น้อยกว่า
และสุดท้ายคือเครื่องหมาย
เท่ากับ
มาดู ข้อที่1โอ้โห
โอ้โห
นักเรียนดูง่ายๆเลย0เป็นยังไงกับ0
เท่ากัน
0เหมือนกันหลังจุดเป็นเลข7เหมือนกันแสดงว่าเป็นยังไงกันเนี่ย
เท่ากัน
เท่ากันขีด2ขีดไปเลยเอาเขียนเลย
ปากกาแดงใช่ไหมคะ
หนูตอบไปแล้ว
อ้าวครูหนูตอบไปแล้ว
ใครตอบแล้วปากกาน้ำเงินไปเลยค่ะ
หนูตอบไปแล้วข้อหนึ่งกับข้อสอง
ต่อไปข้อที่2เราก็ดูหลังจุดคือเลขอะไรกับเลขอะไร
ศู
1 2
นย์กับศูนย์
0 กับ 0เท่ากันดูตัวถัดไป5กับ4 5เป็นไงกับ4
มากกว่า
มากกว่าใส่เครื่องหมาย
มากกว่า
มากกว่า ต่อไปข้อที่3 7กับ17 7เป็นไงกับ17
น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะไม่ต้องดูเลยเราแค่เรารู้เลยเนี่ย7เป็นไงกับ17ล่ะน้อยกว่าใช่ไหม
เจ็ดน้อยกว่า
โอเคครู
ใช่ค่ะ
มันคือความรู้เพิ่มเติม
ต่อไป 1 เป็นยังไงกับ10
สำหรับดิฉัน
น้อยกว่า
เราดูหน้าจุดนะหน้าจุดอันนี้คือเลข1หน้าจุดจำนวนที่2คือเลข10 1เป็นยังไงกับ10น้อยกว่าเราก็ใส่เครื่องหมาย
น้อยกว่า น้อยกว่า
น้อยกว่ามีทั้งหมดกี่ข้อ
แปดข้อ
8ข้อ
เหลืออีกสี่ข้อ
เป็นข้อนะคะ
ทีนี้นะคะเสร็จแล้วส่งใน เสร็จแล้วส่งใน
ออน โรงเรียน
เสร็จแล้วส่งใน
ไล
เสร็จแล้วส่งใน
อ้าว
ส่งในคาบนะคะ
อ่ะ
จากนั้นการบ้านทำที่บ้านได้หรือเสร็จแล้วก็ทำต่อเลยนะคะหน้าเดียวอุ้ยไม่เอาอ่ะ
เอ้ยหน้าเดียว
ไม่เอาหน้าเดียวครูน้อยเกินน้อยเกิน
น้อยเกินเอา
ให้กันคนเดียวครู
ให้ทำแบบฝึกหัด
ครูเขียนในกันบ้านดิ
แบบฝึกหัดหน้าที่67มีทั้งหมด
หนึ่งหน้า
หนึ่งหน้าแต่มีทั้งหมด
สาม
ยี 20 ข้ออุ้ยวันนี้น้อยกว่าเมื่อวาน2 ข้อ
เออ10 ข้อไม่ใช่เหรอคุณ
น้อยกว่าแล้วเมื่อวาน10
20
ข้อ
เออ
แค่น้อยกว่าเมื่อวาน2 ข้อเพราะว่านี้มันรวมกันเป็น 28
อ้าวแต่ของก่อนเยอะกว่า โอ้
อ่ะเสร็จแล้วส่งนะคะทำเลยลงมือเลยลงมือเลย
ด้วยใช่ไหม
ลงมือเลย
ไง